เวนัสสะโสทิ ภาวันตุเต
ส่วนร่วมในการถวายรูปละหนึ่งซองส่วน ข้างหน้า ถือเป็นตัวแทนของชาวกรุงเทพทุกคนและจังหวัดใกล้เคียงเราได้ร่วมกันถวายพระแก้วมรกตหนึ่งองค์ ผ้าไตร แล้วก็เทียนแล้วก็คอมพิวเตอร์ มือสองอย่างดีภาพดีหนึ่งเครื่อง และ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้ทางกำนัน กำนันในพื้นที่
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พระรูปัง ดิจิวรานิ ทีปะทูปะ อุปวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุทีปะทูปะ อุปวารานิ สังฆทานิ จตุปัจจยานิ ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร เทียนจำนำพรรษา หลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ พระพุทธปฏิมากร ครับขอเชิญเจ้าภาพถวายพระพุทธถวายพระไตร ซองปัจจัยทานที่แจกเมื่อกี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านได้ลุกไปเลยนะครับ ถวาย องค์หนึ่งถวายสองซองนะครับเดี๋ยวท่านจะส่ง ครับ ถวายข้างหน้าองค์ละสองซองนะครับเดี๋ยวท่านจะส่งข้างหลังจำพรรษาที่วัดตาพระยา เยอะมากนะครับฉะนั้นก็ขอกราบเรียนท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมสามเณร
โทปนรโสยธามณิโช ติระโส ยะถา
สัพพิ
โย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโก ทิจยสวัสตวัสสะจายุจะทิวสิทธิภวันตุเต ภะสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุทิ ภาวันตุเต
ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เราได้ตั้งขบวนที่วัดตาพระยา เดินทางผ่านช่อง บึงตะกวน เข้าไปที่วัดบึงตะกวนจังหวัดบันเตียเมียนจัย ของกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอตาพระยา ณที่แห่งนั้น เราได้ทอดผ้าป่าถวายพระไตรปิฎก สองชุดเพื่อมอบให้แด่คณะสงฆ์กัมพูชา โดยจุดมุ่งหมายหลักเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่วิญญาณ ทหารไทยและทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากการสู้รบกันในอดีต ให้ได้รับส่วนกุศลนี้แล้ว ได้พ้นจากความยากลำบาก
มะยัง ภันเต
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี
พวกเราจะไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งแรกครั้งเดียวเราจะมาอีกหลายครั้งเพื่อทำภารกิจให้เสร็จรุ่งไปด้วยดีเพื่อกระชับสัมพันธ์ไมตรีระหว่างชาวพุทธสองประเทศให้ยั่งยืนสืบต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าตรงนี้เป็นสนามรบที่ดุเดือดมากเมื่อประมาณสามสิบปีก่อนแต่ณวันนี้เป็นต้นไปจากวินาทีนี้เป็นต้นไปตรงนี้จะเป็นสนามการค้าที่ผมจำได้เลยจำคำพูดอาตมาไว้ตรงนี้จะเป็นสนามรบเป็นสนามการค้าที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งเป็นข้าราชการที่มียศสูงสุด ในคณะของพวกเรา
สัมมาสัมพุทโธภควา ขอประทานโทษครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะครับ ยะเทภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มยังภันเต เตปิตะกัง สุสัง เตปิตะกัง เตปิตะกัง สมัจจุสัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ นิพพานายะ สังวัตตตุ ตลอดกาลนานเทอญ